ใครสนใจนะจ๊ะคันนี้น้องสงวนขายแค่ 159,000 ครับ
โอ้โห
ค่างวดเบาๆเลย3ใบเทาเท่านั้นเหมือนกัน
159,000 อ่ะมาชมกันหน่อยนะครับ
นะ
กระจังหน้าสวยหล่อเดิมแบบนี้เลยนะ ไฟ LED ครบไฟใส่นะ แม็ก6ก้านยางใหม่เต็มๆแบบนี้ สเกิร์ตข้างนะครับ
สเกิร์ตรอบคันนะสเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างติดมาให้
ใช่ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบนะครับ
ภายในเดิมๆเลยครับนะไม่ช้ำบอกเลยนะไม่ช้ำเลยนะจ๊ะใหม่ๆนะมาดูน้องตัวจริงได้เลยนะครับนะได้ไปเลยพวงมาลัย power นะจ๊ะจอเดิมโรงงานนะ LCD จอ FM AM CD นะแอร์แบ็กคู่แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังนะหุ้มให้ใหม่นะครับนะเราไป renovate ให้ใหม่กระจกปรับไฟฟ้า4บานรอบคันกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า
ออปชั่นมีครบนะครับทีนี้
ที่ ออปชั่นครบนะ เอาไปในราคาแค่ 159,000 ครับจัดไปเลยใครสายชอบ
ครับผม
Toyota Yaris สายโฉมแรกนะ มาแล้วนะจ๊ะ